ครับ ครูวัธ งัวจ่อยซิ่งครับ พี่น้องหลายคนถามครูวัธปลูกหญ้าแบบใดปลูกหญ้าอันใดคือเลี้ยงงัวอ้วนไวแท้ อ่ามื้อนี้ผมสิตอบให้ฟังว่าหญ้าอันใดเลี้ยงงัวอ้วนไวครับสำหรับผมสำหรับผมผมปลูกหญ้านี่ครับหญ้าหลาย ปลูกหญ้าหลายคุณครับตัวนี่นี่พ่นผุ่นพ่นหนึ่งครับผมนี่พ่นนี่กำลังตัดนี่ครับตัวนี้มันเป็นนี่เปียเอ้ยบ่แม่นเอ่อแพงโกลาตัวนั้นกับแพงโกลาผสมหญ้าธรรมชาติกำลังขึ้นครับตัวพุ่นแพงโกลาล้วนพูนอยู่พ่นพุ่นนี่แหละครับหญ้าที่เลี้ยงงัวอ้วนไว้คือหญ้าหลายแล้วทางนี้คือหน้าเขาครับ หน้าเขานี่ว่านแบบแบบบ่ฉีดยาคุมหญ้าครับ คือจุดประสงค์ก็คือสิให้สิให้หญ้านี่ขึ้นมานำเขาเลยบัดเวลาน้ำมาแค่น้ำมาจักหน่อยปั๊บก็ตัดไปให้งัวครับ ตัดบ่ทันบัดนี้ก็แบ่งพี่น้องตัดเอาซื่อๆแบ่งเพิ่นไปและหญ้าที่ปลูกหญ้าบ่อ้วนครับบัดนี้หญ้าที่ปลูกโอ้ยหญ้าที่ปลูกแล้วงัวกินบ่อ้วนก็คือหญ้ากระแสครับหญ้ากระแสหญ้ากระแสพี่น้องเคยได้ยินชื่อหญ้ากระแสบ่หญ้ากระแสเป็นแบบใดหญ้ากระแสนั่นก็คืออ่าตามตามที่พ่อค้าพ่อค้าขายท่อนพันธุ์เขาเขาโฆษณาครับนั่นคือหญ้ากระแสอ่าช่วงอ่าหญ้านี่เปียเฮาก็ปลูกนี่เปียอ่าเขาว่าหญ้าหวานดีบัดนี้ก็โละนี่เปียมาปลูกหญ้าหวานเขาว่าแพงโกลาดีก็โละหญ้าหวานมาปลูกแพงโกลาเขาว่าไนดีก็โละแพงโกลามาปลูกไนแบบนี้ครับตามเขาไปเรื่อยจังซี่เอิ้นหญ้ากระแสผมเอิ้นหญ้ากระแสอันนี้สิเลี้ยงงัวบ่อ้วนครับเพราะว่าปลูกงัวสิได้กินเขาว่าอันใหม่มาก็โละเขาว่าอันใหม่มาก็โละอ่าตัวนี้เลี้ยงงัวบ่อ้วนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพวกโปรตีนในในหญ้านี่โปรตีนในหญ้านี่เบิดซุหญ้ามันมีโปรตีนเบิดแหละครับโปรตีนวิตามินหยังอันมันมีเบิดล่ะพืชสีเขียวนี่แต่ว่าคนขายท่อนพันธุ์เพิ่นก็โฆษณาขายของเพิ่นอันนี้ดีกว่าอันนั้นดีกว่าแต่ว่าเว้าถึงแล้วทุกอย่างทุกทุกโตของหญ้านี่มันมีในโตมันอยู่แล้วแต่คันแต่เฮาปลูกแล้วบ่ตัดไปให้งัวกินมันสิบ่อยู่ในต้นเด้บัดมันสิอยู่ในโพนอยู่ในโพนบ่ตัดให้งัวกินมันก็โปรตีนกับโปรตีนในโพนนั่นล่ะอ่าฉะนั้นก็ต้องตัดหลายปลูกหลายแล้วก็ตัดให้กินหลายนะครับปลูกหลายตัดให้กินหลายแล้วก็หญ้าที่เหมาะสมกับงัว นะครับหญ้าที่เหมาะสมกับงัวนั่น อ่าแต่เราต้องมองเบิ่งเฮาก่อนว่าเหมาะสมกับหญ้าตัวใด เฮาสิปลูกตัวใด อ่าอย่างเช่น อ่านี่เปีย มันก็ดีคือกัน แต่ว่าลำต้นมันสูงแม่นบ่มันก็ดีคือกัน แต่ว่าคันแต่เราบ่มีเครื่องบด มันก็บ่เหมาะกับเฮาแล้ว อ่าเราก็ต้องปลูกแบบที่บ่ต้องบดคือหอบให้กินเลย ตัดปั๊บหอบกินเลย แล้วแต่เราปลูกแพงโกลาจั่งซี้ เราบ่มีเครื่องตัดหญ้าล่ะ มันก็บ่เหมาะกับเฮาอีก เห็นบ่ครับ มันมันแต่เราต้องเลือกหญ้าที่มันมันเหมาะกับแต่เรา แล้วก็ คือผมนี่ เครื่องตัดหญ้าก็มี เครื่องบดก็มี แต่ว่าปลูก นี่เปียบ่ได้เพราะว่าหยังเพราะว่าเวลาบ่มี เวลาผมสิไปบดสิตัดแล้วไปบดแล้วก็ให้กินบ่มีนี่นี่เปียนี่ก็ดีอย่างคักอย่างคักคือกันนะครับ เพราะว่านี่เปียนี่ อ่าลำยาวเฮาบดแล้วนี่เข่งหนึ่งนี่หนักกว่าหญ้าแพงโกลาหนักกว่าอันนี้เลย เอานี่คือพันธุ์หญ้าที่จะเฮาต้องปลูก อ่าเลือก ให้มันเหมาะสมกับเจ้าของ แล้วก็ปลูก อ่าตัดให้กินได้หลาย แล้วก็เวลาการกินก็คือ อ่า อยู่ในคลิปเก่าๆผมนะครับลำดับการกินของงัวเลี้ยงแบบใดให้มันอ้วนไว นะครับ เอาฝากไว้แค่นี้ครับมื้อนี้ครูวัธ งัวจ่อยซิ่งสวัสดีครับ